สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาหาอยู่หากินแบบบ่าวหนุ่ยครับ นี่ครับ แต่บั้งลันไม้ไผ่เดียวหรอครับ ลองกันไปเลย มันสิครับ เด้อ บั้งแรก ผมมีใส่เบิ่งจักสองบั้งเด้อ นี่นะครับ บั้งเนี่ย มาครับ ตามมาบั้งที่สอง ได้วะ หามันเลย นี่ไง โค้งไปเลยบ่ล่ะวะ กดสต็อปก่อนดี ผมว่ากดถ่ายอยู่ มาครับ สองเด้อ เอาละครับ มาใส่ไปจักสองหลังแล้วครับ เอา มาครับ สวัสดีครับ ยามมื้อเช้าครับ เฮาก็มาถึงที่หมายแล้วครับ เอาสิไปยามเบิ่งบั้งลันที่เฮาใส่เมื่อวานนี่หกหลังครับ พู้นอยู่ปลายทางอยู่พู้นครับ ไกลๆ พู้นครับ ไปกันครับ โอ้ย บ่มีครับ บ่มี บ่มี พู้นเอียนใหญ่ เอียนใหญ่นะ เอา มันบ่มี เอาใส่มันเบิดแล้วบ่ มา มา ตามมา เอา หลังสี่ครับ หลังที่สี่ โอ้ย ตายกู เอามีอยู่ครับตัวหนึ่ง ถือตัวหนึ่งครับ เออ
อิหยัง
มีอยู่ครับ เอาตายไป แต่ว่าตายครับ เอียนใหญ่ครับ ดู นี่ครับ นี่ครับ เอาไป
เป็นหยังยังค่อยตาย
ถอยหลังเขา นะ หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายเด้อพี่น้อง มีอยู่ครับ มีอยู่ครับ เอา พอได้ยินนะครับ เดี๋ยวไปสรุปกันอยู่เถียงครับ มาดูกันครับ เอาไปลูก นี่ ตายครับ ตายแล้วตัวหนึ่ง มา โอ้ ตัวที่สอง นี่ครับ ตัวที่สาม บ่ถือ นี่ครับ ได้สามตัวใหญ่ๆ ครับ พอได้ผัดกินอยู่มื้อแลงครับ เอา คลิปนี้แค่นี้นะครับ ครับ เฮาสรุปได้สามตัวครับ ห้าหกหลัง แต่ว่ามันก็ตัวใหญ่ครับ มันตายนำ ผู้ใดชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และกดซับสไครบ์ด้วยครับ ติดตามคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เอา